สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนกันนะครับ หรือ Electron configuration การจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ จะใช้โมเดลนะครับของ Bohr model ซึ่งลักษณะของ Bohr model นะครับ จะมีลักษณะเหมือนเป็นชั้นๆนะครับของอิเล็กตรอนนะครับ โดยที่มีตัวนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง แล้วก็อิเล็กตรอนเนี่ยจะ orbit อยู่รอบๆตัวนิวเคลียส เป็นลักษณะชั้นๆ เหมือนกับระบบสุริยะหรือ solar system ของเรานั่นเองนะครับ โดยชั้นที่ติดอยู่กับตัวนิวเคลียสเลยนะครับ เราจะเรียกชั้นนี้ว่าเป็น n เท่ากับหนึ่ง โดยที่ n นะครับ n จะเป็น energy level นะครับ energy level หรือเป็นระดับชั้นพลังงานนะครับ โอเคไหม จะเริ่มตั้งแต่ชั้น n เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ขยับออกไปเป็น n เท่ากับสอง n เท่ากับสาม แล้วก็ n เท่ากับสี่ โดยการคำนวณนะครับ อิเล็กตรอน max นะครับ หรืออิเล็กตรอนที่มากที่สุดในแต่ละชั้นนะครับ สามารถคำนวณได้จากสูตร สอง n สอง คูณ n ยกกำลังสองนะครับ โดยที่ n ก็คือยังเป็น energy level นะครับ สูตรนี้จะไว้ใช้ในการบอกว่าในแต่ละชั้นนะครับ จะมีอิเล็กตรอนได้สูงสุดทั้งหมดกี่ตัว เราลองมาแทนค่ากันนะครับ ตามสูตรเลย คอลัมน์แรกเป็น n เนาะ <coughs> คอลัมน์ที่สองนะครับ เป็น อิเล็กตรอน max นะครับ ตามสูตรก็คือ สอง n ยกกำลังสองนะครับ ถ้าให้ n เป็นหนึ่งนะครับ ถ้าให้ n เป็นหนึ่งก็จะเป็นสองคูณหนึ่งยกกำลังสองนะครับสองคูณกับหนึ่งยกกำลังสองก็คือได้สอง n เป็นสองก็คือสองคูณกับสองยกกำลังสองนะครับ ได้แปด ถ้า n เป็นสามนะคือสองคูณสามยกกำลังสองก็คือได้สิบแปด ถ้า n เป็นสี่นะครับ n เป็นสี่ก็คือได้มาเป็นสองคูณกับสี่ยกกำลังสองได้สามสิบสองและถ้าเราขยับออกไปเรื่อยครับ ให้ n เป็นห้าก็จะเป็นสองคูณห้ายกกำลังสองได้ห้าสิบให้ n เป็นหกนะครับ ให้ n เป็นหกก็จะได้มาเป็นสองคูณหกยกกำลังสองได้อ่าเจ็ดสิบสองนะครับ ถ้า n เป็นเจ็ดก็เป็นสองคูณกับเจ็ดยกกำลังสองได้เก้าสิบแปด โอเคนะครับเอ่อจริงๆเอ่อระดับชั้นของอิเล็กตรอนนะครับ หรือ energy level เนี่ยมันมีไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตั้งแต่ เจ็ด แปด เก้า จนไปถึง infinity นะครับ แต่ที่เราใช้แค่ n เท่ากับ เจ็ด เพราะว่าใน periodic table ของเราครับ หรือตารางธาตุของเราเนี่ย มันมีอยู่แค่ เจ็ด แถวนะครับ เราก็จะใช้ n เท่ากับ เจ็ด พอ โอเคเนาะ คราวนี้ <coughs> ขอโทษครับ เอ่อ เดี๋ยวเราจะเอาอิเล็กตรอน max ตรงนี้ครับ ไปใช้ในการคำนวณกัน โอเคไหมว่าเราจะใส่อิเล็กตรอนลงไปในแต่ละชั้นนะครับ ใส่เท่าไหร่ดี โดย reference จากตรงนี้เลยนะครับ เออ แต่มีนิดนึงนะฮะ ก็คือในโรงเรียนใน high school ครับ หรือในระดับมัธยมเนี่ย เราจะมีการตัดจำนวนอิเล็กตรอน max นะครับ ที่ n เท่ากับ ห้า เพราะว่าเราจะให้อิเล็กตรอน max เนี่ยสูงสุดแค่ สามสิบสอง เท่านั้นนะครับ ดังนั้นตั้งแต่ n เท่ากับ ห้า ลงมาเนี่ย เราจะให้เหลือ สามสิบสอง สิบแปด แล้วก็ แปด ครับ ลดหลั่นลงมาเลยนะครับ โอเคไหมงั้นเราจะใช้เลขตัวนี้ครับ เอาไปใช้ในการจัดเรียงนะครับ นั้นเวลาเราท่อง เราก็จะท่องเป็น สอง แปด สิบแปด สามสิบสอง อย่างนี้เลย โอเค คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้กันว่าเราใช้ยังไงนะครับ <coughs> เริ่มจาก เอ่อ element ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือตัวโซเดียมนะครับ โซเดียม โซเดียมนะครับ ถ้าเราไปดู atomic number นะครับ ก็คือมี สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง atomic number สิบเอ็ด นะครับ atomic number นี่เป็นตัวเลขที่บอกถึงจำนวนของโปรตอนใช่ไหม ว่ามีโปรตอน สิบเอ็ด ตัว ถูกไหมครับ แต่ด้วยความว่าอะตอม อะตอมมันเป็น neutral particle neutral particle ก็คือจะมีโปรตอนกับอิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากัน อิเล็กตรอนเท่ากับ สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ซึ่งดังนั้นอิเล็กตรอน สิบเอ็ด ตัวเนี่ยครับ เราก็จะเอามาใช้ dash เลยอ่ะ ก็เริ่มจาก energy ชั้นที่หนึ่ง n เท่ากับหนึ่ง n เท่ากับสอง n เท่ากับสาม n เท่ากับสี่นะ หนูก็ dash ไปก่อนนะครับ dash ไปเลย n เท่ากับหนึ่งนะครับ เราไปดูว่าอิเล็กตรอนมันอยู่ได้สูงสุดกี่ตัวนะ สองตัวใช่ไหม สองตัว เรามีอิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว หนูก็ใส่ไป สองตัวนะครับ n อ่า คราวนี้เรามี เรามี สิบเอ็ด ตัว ใส่ไป สอง ตัว เหลือกี่ตัว เก้า ตัว ใช่ไหม เหลือ เก้า ตัว ซึ่ง n เท่ากับสอง ใส่ได้สูงสุด แปด ตัว หนูก็ใส่ไป แปด จาก เก้า เราใส่ไป แปด ตัวละ เหลือแค่ตัวเดียวถูกไหม เหลือแค่ตัวเดียว ดังนั้น หนึ่ง ตัวที่เหลือหนูก็ไปใส่ที่ n เท่ากับสาม จบ เสร็จแล้ว ดังนั้นการจัดเรียงอิเล็กตรอนของโซเดียมจะได้มาเป็น สอง แปด หนึ่ง ได้มาเป็น สอง แปด หนึ่ง นะครับ ซึ่ง การจัดเรียงอิเล็กตรอนของโซเดียมตรงนี้มันบอกอะไรเราไอ้เลขสองแปดหนึ่งเนี่ย สิ่งที่มันบอกก็คือมันจะบอกว่า โซเดียมเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนใน periodic table หรือในตารางธาตุของเรา ซึ่ง <coughs> จำนวนชั้นนะครับ จำนวนชั้นหรือ energy level เนี่ยจะบอกถึง period หรือคาบของโซเดียมว่าอยู่คาบที่เท่าไหร่หรืออยู่ period ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ สูงสุดคือ n เท่ากับสามแปลว่าโซเดียมนะครับอยู่ period ที่สาม หรือคาบที่สามนั่นเอง และจากนั้น เราจะมาบอกกรุ๊ป กรุ๊ปก็คือเป็นแถวในแนวตั้งใน periodic table นะครับว่า โซเดียมนี้อยู่กรุ๊ปที่เท่าไหร่ การดูกรุ๊ปนะครับจะต้องดูที่ชั้นนอกสุด นะครับ ชั้นนอกสุด เราเรียกชั้นนอกสุดว่าเป็นชั้น outer shell นะครับ outer shell โดยจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่ชั้น outer shell ก็เราก็จะเรียกว่าเลยนะ valence electron ใช่ไหม ตัวนี้จะเรียกว่า valence electron ซึ่งจำนวนของ valence electron นะครับจะบอกถึง กรุ๊ปนะครับของ element นะครับว่าอยู่กรุ๊ปที่เท่าไหร่นะครับซึ่งอันนี้มีอยู่เท่าไหร่นะหนึ่งตัวใช่ไหมครับ มีอยู่หนึ่งตัวก็จะอยู่กรุ๊ปที่หนึ่งนะครับหรืออยู่คอลัมน์แรกเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปเปิดดูใน periodic table เนอะ แถวที่สาม กรุ๊ปที่หนึ่งหรือคอลัมน์ที่หนึ่งมันจะตัดที่โซเดียมพอดีเลย แล้วข้อสังเกตอีกหนึ่งข้อนะครับหนูจำไว้นะครับว่าชั้น outer shell นะครับจะมีอิเล็กตรอนได้อยู่สูงสุดแค่หนึ่งถึงแปดตัวเท่านั้นเพราะว่าอะไร เพราะใน periodic table เราหรือตารางธาตุเรามีแค่แปดกรุ๊ป มีแค่แปดกรุ๊ปนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ representative element นะครับหรือที่เราเรียกว่ากรุ๊ป A หรือ transition element หรือกรุ๊ป B ครับจะมีแค่แปดกรุ๊ป ดังนั้นเนี่ยอิเล็กตรอนชั้นนอกสุดเนี่ยมันจะลงท้ายด้วยแปด แต่นี่พี่ไม่ได้เน้นเอ่อไม่ได้เน้นไปถึงเอ่อไม่ได้พูดถึงตัวของ transition นะเพราะ transition เราเดี๋ยวเราละเอาไว้ก่อนเรายังไม่พูดถึงตอนนี้เราจะพูดถึงกลุ่มที่เป็นกลุ่ม A หรือ representative element ว่าเขาจะมีแค่แปดกลุ่ม ก็จะมีเลขหนึ่งถึงแปดที่ชั้นนอกสุดเท่านั้น นะครับ อ่ะคราวนี้พี่จะพาไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือแคลเซียม ยี่สิบ แคลเซียมยี่สิบ แคลเซียมยี่สิบนะครับมีจำนวนโปรตอนทั้งหมดยี่สิบตัวอิเล็กตรอนทั้งหมดก็ยี่สิบตัวด้วยนะครับเพราะว่า atomic number เป็นยี่สิบถูกไหมก็คือโปรตอนมียี่สิบตัวแล้วก็อิเล็กตรอนก็ต้องมียี่สิบตัวด้วยถูกไหมครับเพราะว่าอะตอมเป็น neutral particle หรือ particle ที่เป็นกลางหรืออนุภาคที่เป็นกลางจะมีบวกกับลบเท่ากัน นะครับ คราวนี้เราก็ทำเหมือนเดิมครับ หนูก็ dash ไปนะขีดไปขีดเส้นใต้ไปเลยนะครับ หนูก็ขีดของหนูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ <laughs> จริงๆจะใช้หมดหรือไม่หมดก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ แล้วเราก็เขียน n เท่ากับหนึ่ง n เท่ากับสอง n เท่ากับสาม n เท่ากับสี่เอาไว้นะครับกำกับเอาไว้เฉยๆแต่ถ้าคนที่เริ่มแม่นมากแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะ หนูก็สามารถใส่ตัวเลขได้เลยนะครับ อ่าเรามีอิเล็กตรอนทั้งหมด ยี่สิบ ตัว หนูก็ใส่ไป n เท่ากับหนึ่งใส่ได้สองตัว ถูกไหม เรากลับไปดูที่เราท่องไว้นะ เลขนี้นะครับสอง แปด สิบแปด สามสิบสอง n เท่ากับหนึ่งใส่ได้สองตัว n เท่ากับสองใส่ได้แปดตัว n เท่ากับสามใส่ได้สิบแปดตัว n เท่ากับสี่ใส่ได้สามสิบสองตัว ห้าใส่ได้สามสิบสองตัว หก สิบแปด แล้วก็เจ็ดก็แปดตัว n เท่ากับสองเนี่ยใส่ได้ทั้งหมดสิบแปดตัวใส่ไปไอ้ขอโทษครับใส่ได้แปดตัว <laughs> ใส่ได้แปดตัว ตอนนี้เราใส่อิเล็กตรอนทั้งหมดสิบตัวแล้วถูกปะสิบตัว คราวนี้เราเหลืออิเล็กตรอนอยู่ในมืออีกสิบตัว คำถามก็คือ n เท่ากับสามเนี่ยมันใส่ได้สูงสุดสิบแปดตัว ถ้าเราใส่ไปสิบถ้าเราบอกว่าเอ้าเรามีสิบตัวเราสามารถใส่ได้ ใส่ได้ไหมอ่ะก็จริงๆก็ดูจะใส่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่า n เท่ากับสามมันได้ max สุดสิบแปดตัวเลย เราใส่สิบตัวก็ใส่ได้ แต่เมื่อเราใส่ไปปุ๊บ ชั้นนี้จะกลายเป็นชั้น outer shell ซึ่งเราคุยกันว่าชั้น outer shell มีอิเล็กตรอนได้สูงสุดแค่กี่ตัวนะครับหนึ่งถึงแปดตัวเท่านั้น นี่มีสิบตัว ซึ่งมันก็จะกลายบอกว่า element นี้อยู่หรือธาตุนี้อยู่กลุ่มที่สิบ ซึ่งมันไม่มีใน periodic table หรือตารางธาตุเราถูกไหม ดังนั้นเราใส่แบบนี้ไม่ได้ เมื่อเราใส่แบบนี้ไม่ได้ หมายความว่าอะไร เราจะต้องมีการปรับอิเล็กตรอน max ครับ ปรับลง ถามว่าปรับยังไงดี อ่า n เท่ากับสามเนี่ยมัน allow ให้ได้สูงสุดสิบแปดตัว หรือให้มัน max ได้สูงสุดสิบแปดตัวใช่ไหมครับ ให้ใส่ได้สูงสุดสิบแปดตัว เราก็ต้องให้ n เท่ากับสามเนี่ยห้ามใส่ได้สูงสุดสิบแปดตัว แล้วถามว่าต้องใส่เท่าไหร่ ก็ให้มันใส่ได้ max สุดเท่ากับชั้นถัดเข้าไป ใส่ให้ได้สูงสุดเท่ากับชั้นถัดเข้าไป ชั้นถัดเข้าไปของ n เท่ากับสามก็คือ n เท่ากับสอง ซึ่ง n เท่ากับสองเนี่ยมัน max สุดแค่แปดตัว max สุดแค่แปดตัว ดังนั้น n เท่ากับสามก็เลยให้ได้ max สุดเท่ากับชั้น n ก็ n เท่ากับสองคือแปดตัวครับ ดังนั้นอิเล็กตรอนที่เหลือก็ใส่ที่ n เท่ากับสี่ครับ ก็คือสองตัว ทำให้ได้ Electron configuration หรือการจัดเรียงอิเล็กตรอนของแคลเซียมนะครับ เป็น สอง แปด แปด สอง ซึ่งมีทั้งหมด สี่ ชั้นนะครับ ก็แปลว่าอยู่ period ที่ สี่ หรือคาบที่ สี่ แล้วก็ชั้นนอกสุดนะครับ ก็คือจะบอกกรุ๊ปก็คืออยู่กรุ๊ปที่ สอง ถ้าไปเปิด periodic table แถวที่ สี่ คอลัมน์ที่ สอง จะตัดที่แคลเซียมพอดี โอเคไหมครับ เดี๋ยวพี่จะให้แบบฝึกหัดนะครับ ลองให้ทุกคนกลับไปทำดูนะครับ ว่าสามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ไหมนะครับ โดยแบบฝึกหัดให้กลับไปทำก็จะเป็น element lead นะครับ พี บี นะครับ แปดสิบสอง ถ้าจัดเสร็จแล้วนะครับ ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ เดี๋ยวพี่จะดูให้สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ